พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น เวลานั้นหญิงชาวสมาเรียทูลพระเยซูเจ้าว่า ดิฉันเห็นแล้วว่าท่านเป็นประกาศก บรรพบุรุษของเราเคยนมัสการพระเจ้าบนภูเขานี้ แต่ท่านพูดว่าสถานที่สำหรับนมัสการพระเจ้าคือกรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่า นางเอ๋ยเชื่อเราเถิด ถึงเวลาแล้วที่ท่านทั้งหลายจะนมัสการพระบิดาเจ้า ไม่ใช่เฉพาะบนภูเขานี้หรือที่กรุงเยรูซาเล็ม ท่านนมัสการพระเจ้าที่ท่านไม่รู้จักแต่เรานมัสการพระเจ้าที่เรารู้จักเพราะความรอดพ้นมาจากชาวยิว แต่จะถึงเวลาคือเวลานี้ เมื่อผู้นมัสการแท้จริงจะนมัสการพระบิดาเจ้าเดชะพระจิตเจ้า และตามความจริงเพราะพระบิดาทรงแสวงหาผู้นมัสการพระองค์เช่นนี้ พระเจ้าทรงเป็นจิต ผู้ที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการเดชะพระจิตเจ้าและตามความจริง พระวาจาของพระเจ้า
พี่น้อง วันนี้ พ่อดีใจ ที่พวกเราพากันมามากมาย มีทั้งพระสงฆ์เซอร์ซิสเตอร์ มีทั้งบรรดาเยาวเนรี ยุวเซนปอน พี่น้องจากวัดท่าแร่ แล้วก็มีบรรดา ลูกๆนะเราจะเรียกว่า เตรียมเณรก็ได้หรือสามเณรจิ๋วก็ได้นะที่มาจากนครพนม ซึ่งมาไม่หมดนะมีทั้งหมด17คนแต่มาวันนี้ประมาณ8คนนะ เอาละก็ถือว่าเป็นวันแห่งความชื่นชมยินดี ที่บ้านเณรของเรา ได้มีการ ปรับปรุงบูรณะวัดใหม่ แล้วก็รวมทั้งห้องต่างๆนะ แต่ก็ยังไม่เสร็จได้อยู่ประมาณ 80 หรือ 90% นะก็ยังต้องทำต่อไปให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เวลาที่เราเข้ามาในวัดแห่งนี้ พี่น้องรู้ไหมว่า วัดที่พี่น้องเข้ามานี้นี่ ผลิตพระสงฆ์มากมาย เมื่อก่อน สมัยก่อน ที่บรรดามีคุณพ่อมิชชันนารีนะ หรือว่าคุณพ่อฝรั่ง ที่เป็นผู้ให้การอบรมบ้านเณรที่นี่ สมัยโน้นก็ มีเณรตั้งแต่ป.5 ขึ้นไป และ มีเณรจำนวนมากนะ150 160 คน สมัยพ่อกมลเสมอพิทักษ์เป็นอธิการบ้านเณร เณรมีเกือบ200 คน อยู่ในวัดหลังนี้แหละ แล้วก็เนื่องจากเณรมากมากจริงๆ ก็เลยมีเณรไปกลับด้วยนะ เที่ยวเอานะไปกลับเณรท่าแร่ให้เป็นนอนบ้าน แต่ถึงกระนั้น เณรไปกลับก็ยังมีคนได้บวชเป็นพระสงฆ์นะ ในเวลาที่พ่อเป็นอธิการบ้านเณรที่นี่ เณรจะมีประมาณ130คนโดยเฉลี่ยนะ มาปัจจุบัน เณรของเราก็ ลดลงมานิดหน่อยเนาะลูกเนาะ จาก130ก็ประมาณ 40-50 คนเนาะ <laughs> เอาละไม่เป็นไรนะ ยังไงก็ตามให้เรารู้ว่าวัดที่เรานั่งอยู่ที่นี่ มีเณรหลายคนได้บวชเป็นพระสงฆ์ คุณพ่อของเราที่นั่งอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ ก็ เคยนั่งที่นี่แหละเป็นเณร และก็เวลานี้ก็เป็นพระสงฆ์ มีบางคนเป็นพระสังฆราช ก็นั่งอยู่ที่นี่แหละเป็นเณรที่นี่ นะ เพราะฉะนั้นทำให้เรารู้สึกว่า บ้านเณร และวัดที่นี่ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆที่ผลิต พระสงฆ์พระสังฆราชมามากแล้ว เรามักจะได้ยินคำว่าบ้านเณรคือหัวใจมิสัง เป็นคำพูดที่ถูกต้องที่สุด เพราะว่า บ้านเณรเป็นที่ ปั้น เป็นที่ฝึกฝนอบรม ผู้ที่ จะเป็นพระสงฆ์ในวันข้างหน้านะแต่ก็แน่นอน ในเวลาเดียวกันก็เป็นที่ปั้น บุคลากรคริสตชนที่ดีให้พระศาสนาจักรด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะเตรียมคนเป็นพระสงฆ์เท่านั้น มีหลายคน จบจากบ้านเณรไปเป็นผู้นำที่วัด ไปเป็นฆราวาสที่ดี ไปเป็นคริสตชนที่ดี ไปเป็นผู้ที่ทำงานให้พระศาสนาจักรเยอะแยะนะเพราะฉะนั้น บ้านเณรจึงเป็นหัวใจของมิสซังจริงๆเรา มั่นใจ ในการเรียกของพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าเรียกเราเป็นต้นลูกๆที่นั่งอยู่ที่นี่ นะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย พระเป็นเจ้าเรียกเรา ให้มา ฝึกฝนตนเอง ถือว่าเป็นกระแสเรียกพิเศษแล้ว ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้ามาที่นี่ ไม่ใช่ว่าพระเจ้าจะเรียกทุกคนนะ เพราะฉะนั้นพ่ออยากให้พวกเรา ทุกคน ที่อยู่ที่บ้านเณรก็ดีหรืออยู่ที่สถานอบรมก็ดี ให้เรารู้ว่าพระเจ้าเรียกเรา และเราก็เข้ามา เพื่อที่จะได้ติดตามพระเยซูเจ้าเป็นพิเศษ ติดตามพระเยซูเจ้าเป็นพิเศษ หัวใจของ ชีวิตในบ้านเณรหรือในสถานอบรม หัวใจก็คือ มีสองอย่างที่พ่ออยากเน้น อันที่หนึ่งก็คือหัวใจก็คือวัดบูชามิสซา นะ ซึ่งเราจะมี มิสซาทุกวัน เราจะได้มีโอกาสร่วมมิสซาทุกวัน เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าในบูชามิสซา ได้มีโอกาสฟังพระวาจาของพระองค์และรับศีลมหาสนิท เพราะฉะนั้นมิสซาจึงเป็นหัวใจของบ้านเณรและของสถานที่อบรม นะ ให้พระเยซูเจ้าอยู่เป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา และให้ชีวิตของเราชิดสนิทกับพระองค์เสมอ อันที่สอง ที่สำคัญที่สุด ในบ้านเณรก็คือ พระวาจาของพระเจ้า เพราะฉะนั้นในบ้านเณรจะมีการรำพึงภาวนา ทุกวันเณรจะถือเงียบ อาจจะเป็นช่วงใดช่วงหนึ่งดังเช่นหลังสวดค่ำจนถึงเข้านอนจนถึงตื่นนอนจะเงียบ เราจะมีเวลาลำพึงไตร่ตรองพระวาจาของพระเจ้า บางครั้งอาศัยไบเบิลไดอารี่ พระวาจาแต่ละวัน หรือบางครั้งอาศัยหนังสือบำรุงศรัทธาเช่นจำลองแบบพระคริสต์ หรือหนังสืออื่นๆให้พระวาจาของพระเจ้านั้นปั้นเรา เราทุกคนที่เข้ามาในบ้านเณรหรือในสถานอบรม เราทุกคนเป็นเหมือนดินเหนียว เราให้พระเจ้าปั้นเรา ด้วยพระวาจาของพระองค์ เพราะฉะนั้นพ่อขอเน้นสองอย่างนี้ล่ะชีวิตในบ้านเณรนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือบูชามิสซา และพระวาจาของพระเจ้า พ่อจึงอยากจะให้พวกเราเป็นต้นลูกๆที่อยู่บ้านเณร ได้ชิดสนิทกับพระเยซูเจ้าในมิสซา และชิดสนิทกับพระเยซูเจ้าพระวาจาของพระองค์ เอาพระวาจานั้นมาคิดไตร่ตรอง พระเยซูเจ้าพูดอะไรกับเราผ่านทางพระวาจา แล้วเราจะเอาพระวาจานั้น ลงมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ยังไง ดังนี้ ชีวิตของเรา วิญญาณของเรากระแสเรียกของเราจะเติบโตจะก้าวหน้า พ่อก็ขอฝากข้อคิดนี้ให้กับ ลูกๆเณรและก็ผู้ที่อยู่ในสถานที่อบรมทุกคนนะสองข้อนี้ละก็ขอพระเยซูเจ้าได้อวยพรพวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเรา และ ขอพระเยซูเจ้า ได้นำทางผู้ให้การอบรมนะคุณพ่อฉัตรชัยนิลเขต และคุณพ่อสิทธิฤทธิ์สองคน นะสมัยก่อนนี่9คนคุณพ่อมิชชันนารีดูแลเณร สมัยนี้2คน ขอพระจิตเจ้าได้นำทางคุณพ่อทั้งสอง ในการปั้นเณร ให้ได้เป็นคริสตังที่ดี เป็นผู้ที่ มีความเชื่อความศรัทธาที่เข้มแข็ง ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน